บางคดีไม่มีคำให้การจากพยาน ไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิด ไม่มีแม้แต่ร่องรอยที่อธิบายได้ มีเพียงเสียงร่ำไห้ในความมืด และเงาของใครบางคนที่ไม่มีใครเคยเห็นหน้า แต่สัมผัสได้ถึงความเย็นเยียบที่คลืบคลานเข้ามา คืนนี้เราจะพาคุณไปยังหมู่บ้านที่ชื่อว่าหมู่บ้านบึงตะวัน ในจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออกของประเทศไทย หมู่บ้านที่ถูกซ่อนเร้นจากแผนที่หลัก หมู่บ้านที่ผู้คนกระซิบกันด้วยความหวาดกลัว ถึงคดีคนหายปริศนา และเงาของวิญญาณที่วนเวียนอยู่ในบ้านไม้เก่าคร่ำคร่าหลังหนึ่ง บ้านที่ตั้งตระหง่านอยู่ท้ายหมู่บ้าน ติดกับป่ารกชัฏ บ้านที่ตำรวจเองยังไม่กล้าเข้าไปคนเดียว เพราะบางสิ่งในนั้นไม่ได้ต้องการแค่หลอกหลอน และนี่คือเสียงเล่าจากผู้ที่ยังมีลมหายใจ แต่เหมือนเดินอยู่ในโลกของคนตาย ที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันมืดมิด และเงาที่ไม่มีวันหลับไหล เรื่องทั้งหมดเริ่มขึ้นเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงที่ฝนยังตกแทบทุกวัน ความมืดและความชื้นแฉะปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน นรินทร์หญิงสาวอายุ ยี่สิบสี่ ปี เธอเพิ่งเรียนจบ และกลับมาอยู่ที่บ้านบึงตะวัน บ้านไม้เก่าของตากับยายหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน บ้านที่เงียบเหงา และมีกลิ่นอับชื้นของไม้เก่าๆ กลิ่นของดินชื้นๆปกคลุมไปทั่วในคืนนั้น นรินทร์ส่งข้อความหาน้องสาวชื่อแพร ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ และคำพูดที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอเล่าว่า คืนนี้ได้ยินเสียงคนเดินอยู่ในบ้าน ทั้งที่อยู่คนเดียว ไม่ใช่เสียงเดินทั่วไป แต่มันเป็นเสียงฝีเท้าที่ลากยาว หนักอึ้ง เหมือนคนไม่ใส่รองเท้า ลากไปตามพื้นไม้กระดานเก่าๆ จากชั้นบนลงมา หยุดที่หน้าประตูห้องเธอ และที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ เธอได้ยินเสียงคนร้องไห้ เสียงสะอื้นแผ่วๆ ที่ดังมาจากใต้ถุนบ้าน เสียงที่ทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ราวกับมีใครบางคนกำลังทรมานอย่างแสนสาหัสอยู่ในความมืด นลินพยายามปิดตา พยายามหลับ แต่เสียงเหล่านั้นมันวนเวียนอยู่ในหูของเธอ ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกจ้องมองจากบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น วันรุ่งขึ้น ดวงอาทิตย์ขึ้นชายขอบฟ้า แต่แสงแดดกลับไม่สามารถขับไล่ความมืดมิดที่ปกคลุมบ้านหลังนั้นได้ นรินทร์หายตัวไป เหมือนละลายไปกับอากาศ ไม่ทิ้งร่องรอยไว้แม้แต่น้อย ไม่มีร่องรอยการงัดแงะ ไม่มีเลือด ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีแม้แต่ความวุ่นวายใดๆ บ้านถูกล็อกจากด้านใน ทุกอย่างดูเป็นปกติ ยกเว้นเพียงแค่เจ้าของบ้านหายไป คนทั้งหมู่บ้านเริ่มหวาดกลัว และไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านหลังนั้นอีก พวกเขากระซิบถึงเงาที่คอยกลืนกินผู้คน และทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า สารวัตรวัด ตำรวจหนุ่มที่ถูกส่งมาจากอำเภอ ชายผู้เคยผ่านคดีฆาตกรรมมานับไม่ถ้วน ถูกมอบหมายให้รับผิดชอบคดีนี้ เขายอมรับกับแพรน้องสาวของนรินทร์ด้วยสีหน้าลำบากใจว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนหายจากบ้านหลังนี้ สิบปีก่อนก็เคยมีเด็กชายตัวเล็กๆหายไปจากหน้าบ้านหลังนี้เช่นกัน พ่อแม่ของเขาย้ายออกจากบ้านกลางดึกจากนั้นโดยไม่พูดอะไรอีกเลย ราวกับหนีตายจากอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีหลักฐานอะไรทั้งนั้น ไม่มีหลักฐานที่ตำรวจจะใช้ดำเนินการต่อได้ คดีก็เหมือนกับผู้คนที่หายไป ถูกความมืดกลืนกิน แพร ผู้ซึ่งหัวใจแตกสลาย ขอร้องให้สารวัตรช่วยสืบให้สุดทาง เพราะเธอเชื่อว่าพี่สาวยังไม่ตาย เธอเล่าถึงความฝันที่หลอกหลอนเธอทุกคืนว่า ฉันฝันถึงพี่นรินทร์ พี่เขายืนอยู่ใต้ถุนบ้าน เปียกฝนทั้งตัว ใบหน้าซีดเซียว และพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ราวกับมาจากก้นบึ้งของความมืด ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงนั้นยังคงก้องอยู่ในหูฉันทุกครั้งที่หลับตาลง สารวัตรพยายามเข้าบ้านในเวลากลางวันพร้อมลูกน้องอีกสองคน แม้จะพยายามรวบรวมความกล้า แต่ทันทีที่ก้าวเข้าไปในธรณีประตู สิ่งที่พวกเขาเจอคืออากาศที่เย็นผิดปกติ เย็นยะเยือกจนถึงกระดูก แม้ว่าอากาศภายนอกจะร้อนอบอ้าวก็ตาม กลิ่นเหม็นเน่าประหลาดที่คล้ายกลิ่นศพเน่าปนกลิ่นดินชื้นๆลอยตลบอบอวนอยู่ตรงมุมบ้าน และเสียงเหมือนคนเดินวนอยู่ชั้นสอง เสียงฝีเท้าที่หนักอึ้งแบบเดิม ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างบนเลย พวกเขาต่างมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว และรีบถอยออกมาจากบ้านหลังนั้น โดยไม่คิดที่จะกลับเข้าไปอีก ค่ำคืนหนึ่ง ท่ามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำ แพรตัดสินใจที่จะไม่รอตำรวจอีกต่อไป ความรักที่มีต่อพี่สาวและความปรารถนาที่จะรู้ความจริง ผลักดันให้เธอเข้าไปในบ้านหลังนั้นเอง เธอนำกล้องติดตัวพร้อมเครื่องอัดเสียง เพื่อบันทึกทุกอย่างที่เธอจะพบเจอ ทันทีที่ก้าวเข้าไปในบ้าน ความเย็นเยือกที่เคยสัมผัสเมื่อครั้งแรก โอบล้อมตัวเธอ ความเงียบนั้นลึกซึ้ง จนได้ยินเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นรัว เธอเดินสำรวจห้องต่างๆ ความมืดมิดปกคลุมไปทั่ว มีเพียงแสงไฟฉายจากโทรศัพท์ที่ส่องนำทาง แพรเริ่มรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง เหมือนมีสายตาหลายคู่กำลังจับจ้องเธออยู่ทั่วทุกมุมของบ้าน เธอเรียกชื่อพี่สาวเสียงสั่นเครือ พี่นรินทร์ พี่อยู่ที่นี่ไหม พี่อยู่ที่นี่จริงๆใช่ไหมคะ แล้วจู่ๆมีเสียงกระซิบเบาๆที่เย็นเยือกดังมาจากด้านหลังกล้อง เสียงนั้นแหบพร่าแผ่วเบาแต่ชัดเจน ราวกับกระซิบอยู่ข้างหูเธอ อยู่แต่ไม่ใช่คนแล้ว แพรชะงักงัน เส้นขนลุกซู่ไปทั้งตัว เธอหันขวับไปทางด้านหลัง แต่ไม่พบใคร มีเพียงความมืดมิดเท่านั้น ภาพในกล้องแม้จะมืดมิด แต่มีเงาสะท้อนจากหน้าต่างคล้ายรูปร่างคนยืนอยู่ ยืนอยู่เพียงแวบเดียวก็หายไป ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ชั้นบนเลย หลังจากคืนนั้น แพรก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เธอฝันซ้ำๆถึงบึงน้ำข้างบ้าน บึงน้ำที่มืดมิดและเต็มไปด้วยความลับ ในความฝันมีร่างผู้หญิงใส่ชุดสีขาว ผมยาวสยาย เธอเดินลงน้ำทุกคืน เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ แล้วหายไปในความมืด ราวกับกำลังถูกบางสิ่งบางอย่างดึงลงไป ความฝันนั้นหลอกหลอนเธอ จนเธอแทบจะไม่กล้าหลับตาลงอีกเลย ยายของนรินทร์และแพรเสียชีวิตก่อนหน้านั้นไม่กี่เดือนด้วยอาการป่วยชรา แต่สิ่งที่แพรค้นพบหลังจากที่ยายจากไปคือบันทึกเก่าๆ ที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆของยาย บันทึกนั้นมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้ ราวกับยายพยายามจะบอกอะไรบางอย่างก่อนที่เธอจะหมดลมหายใจไป ฉันเคยเห็นเขากลางดึก เขามองขึ้นมาจากใต้ถุนบ้าน เหมือนรออะไรบางอย่าง หรือใครบางคนกลับมา ยายเขียนไว้ เงาของเขามันเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด ไม่ใช่เงาที่เกิดจากแสงจันทร์ แต่มันมีชีวิตเป็นของตัวเอง ตั้งแต่เขามาอยู่บ้านไม่เคยสงบเลย มีเสียงแปลกๆ กลิ่นเหม็นเน่า ความเย็นที่ผิดธรรมชาติ แพรจึงเริ่มสืบประวัติของบ้านหลังนี้อย่างจริงจัง และพบว่า เดิมเป็นบ้านของหมอผีคนหนึ่งชื่อตาผล หมอผีที่ชาวบ้านลือกันว่าเป็นคนที่มีวิชาอาคมแก่กล้า ซึ่งเคยรับทำพิธีสะกดวิญญาณและเก็บศพไร้ญาติไว้ใต้ถุนบ้าน เพราะยังส่งไปไหนไม่ได้ แต่แพรเริ่มสงสัยว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ส่งไปไหนไม่ได้ แต่อาจจะเป็นตั้งใจที่จะกักขังไว้ด้วยวิชาอาคมของเขา และเงาที่ยายเห็น อาจจะเป็นวิญญาณที่ตาผลเคยสะกดไว้ ที่รอคอยวันที่จะเป็นอิสระ หรือรอคอยเหยื่อรายต่อไปที่จะมาเติมเต็มความแค้นที่ถูกกักขังมานาน เมื่อสืบลึกลงไป แพรก็พบกับคดีเก่าที่ไม่เคยถูกเปิดเผยในหน้าประวัติศาสตร์ คดีที่ถูกปกปิด และถูกลืมเลือน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เคยมีคดีหญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่ง เธอตัดสินใจฆ่าตัวตายในบึงน้ำข้างบ้านหลังนี้ สาเหตุเพราะเธอโดนข่มขืนจากชายในหมู่บ้านคนหนึ่ง แต่ไม่มีใครเชื่อคำพูดของเธอ และผู้ก่อเหตุนั้น คือญาติสนิทของตาผล หมอผีเจ้าของบ้าน ว่ากันว่าก่อนที่เธอจะดิ่งลงไปในบึงน้ำ ในช่วงวินาทีสุดท้ายของชีวิต เธอพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความแค้นและสิ้นหวังว่า ถ้ามันไม่มีความยุติธรรม ก็ขอให้ที่นี่ไม่มีใครอยู่ได้อย่างสงบอีกต่อไป ขอให้วิญญาณของฉันจองจำที่นี่ และลากทุกคนลงไปด้วยกัน และตั้งแต่นั้นมาคำสาปก็เริ่มทำงาน คนที่อาศัยในบ้านหลังนี้ล้วนมีจุดจบประหลาด บางก็ป่วยด้วยโรคลึกลับที่หาสาเหตุไม่ได้ บางก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บางก็เสียสติราวกับถูกบางสิ่งบางอย่างกัดกินจิตวิญญาณไปอย่างช้าๆ วิญญาณแค้นของหญิงสาวผู้นั้นได้กลายเป็นเงาที่เฝ้ารอคอยเหยื่อรายแล้วรายเล่าที่จะมาสังเวยความยุติธรรมที่ไม่เคยได้รับ คืนหนึ่ง แพรฝันอีกครั้ง แต่คราวนี้นรินทร์ไม่ได้เปียกฝนแล้ว เธอสวมชุดขาว ผมเผ้ายาวสยาย ใบหน้าซีดเซียว แต่แววตานั้นเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ราวกับวิญญาณของเธอถูกพรากไปแล้ว นรินทร์เอ่ยปากเสียงแผ่วเบา ราวกับมาจากก้นบึ้งของบึงน้ำ ฉันเห็นมัน มันขังฉันไว้ในบึง มันไม่ยอมให้ฉันไปไหน ช่วยฉันด้วยนะแพร รีบมาช่วยฉันออกไปจากที่นี่ เช้าวันต่อมา หลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากแพร สารวัตรวัด ผู้ซึ่งเคยเชื่อมั่นในหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น ตัดสินใจขุดบึงน้ำข้างบ้านด้วยแรงกดดันจากแพร และความหวาดกลัวที่เริ่มกัดกินหัวใจของเขาเอง และสิ่งที่เขาเจอทำให้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ต้องยืนนิ่งด้วยความตกตะลึง ใต้โคลนตมที่ดำมืด พวกเขาพบร่างของนรินทร์จมอยู่ใต้โคลน ลักษณะคล้ายถูกกดน้ำ ไม่มีบาดแผลภายนอก แต่สีหน้าของเธอที่มองขึ้นมาคือสีหน้าของคนที่หวาดกลัวสุดขีดก่อนตาย ราวกับเห็นบางสิ่งบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในชีวิต และถูกมันดึงลงไปอย่างช้าๆ และสิ่งที่น่าขนลุกไปกว่านั้นคือ เมื่อตรวจสอบใต้ถุนบ้าน พวกเขาพบโครงกระดูกอีกสองชุดที่มีลักษณะเก่าแก่ พร้อมเส้นด้ายสีแดงบางๆพันรอบกระดูกแต่ละส่วน และขวดน้ำมันมนต์ดำที่มีกลิ่นเหม็นเน่าคลุ้ง หลักฐานทั้งหมดชี้ชัดว่าวิญญาณเหล่านั้นไม่ได้แค่ตาย แต่ถูกสะกดและกักขังไว้ในบ้านหลังนั้น เพื่อรับใช้บางสิ่งบางอย่างที่ชั่วร้าย และวิญญาณของนรินทร์ก็ถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของเงานั้นแล้ว หลังจากคดีนี้แพรย้ายออกจากหมู่บ้านทันที เธอไม่สามารถทนอยู่กับความทรงจำที่หลอกหลอนได้ และเงาที่ยังคงอยู่ในบ้านหลังนั้น บ้านหลังนั้นถูกปิดตาย ประตูปิดสนิท หน้าต่างถูกปิดด้วยไม้กระดาน ราวกับเป็นหลุมศพที่ถูกผนึก ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้ แต่ชาวบ้านบางคนบอกว่าทุกคืนที่ฝนตกหนัก ยังคงเห็นแสงไฟบูบวาบจากชั้นบนของบ้าน แสงที่ส่องออกมาจากหน้าต่างที่ถูกปิดตาย และได้ยินเสียงคนพูดว่า เสียงที่แผ่วเบา แต่กลับดังก้องอยู่ในความเงียบ ราวกับวิญญาณเหล่านั้นกำลังพูดคุยกัน นี่คือเสียงจากวิญญาณที่ไม่มีในรายงานของตำรวจ ไม่มีในข่าว ไม่มีในหน้าประวัติศาสตร์ แต่ยังคงมีอยู่ ดำรงอยู่ในเงามืดของความกลัว อยู่ในลมหายใจ และอยู่ตรงหน้าบ้านของคุณ ในค่ำคืนที่เงียบงันนี้ คุณคิดว่าคุณจะได้ยินเสียงอะไรจากมุมมืดของบ้านคุณบ้าง คืนนี้อย่าลืมปิดไฟให้สนิท และจงระวังเงาที่อยู่ข้างหลังคุณ เรื่องที่คุณได้ยินอาจเป็นแค่เรื่องเล่า หรืออาจเป็นเสียงเตือนบางอย่างที่ยังไม่จบ คืนนี้ถ้ามีเสียงแปลกๆที่คุณไม่รู้ที่มา อย่าเพิ่งหันไปมอง และพบกันใหม่ครั้งหน้ากับเรื่องที่ไม่มีใครเล่า สำหรับค่ำคืนนี้ อย่าลืมกด Subscribe สวัสดีทุกคนครับ